ต้องให้ถวายบังคม เราไม่ได้ขอร้องอะไรมากนอกจากคุยกันหน่อย โอเคโอเคโอเค ภาษานี้อาจจะไม่ได้ ต้องสำรวจก่อนว่าตำรวจส่วนมากมาจากภูมิภาคไหน ที่ พี่น้องตำรวจ ปานไหนเจ้าสิมาคุยกับผู้ข่อย มาคุยกับข่อยแน่ข่อยทาโดนแล้ว ข่อยยืนเจ้าจนข้อแข็งแล้วเนี่ย สงสัยจะไม่ใช่แถวขอนแก่น เดี๋ยวจะขยับมาหน่อยนึงนะ พี่น้องตำรวจเอ๋ย ฉันก็ผ่านโคราชมาเหมือนกันนี่ เมื่อไหร่แกจะออกมาคุยกับฉัน พี่น้องพี่น้องพวกเราพี่น้องพวกเราไม่ไปจับประตูไปไม่จับประตู อย่าไปจับประตูให้มันเป็นเสนียดมือพี่น้องพวกเราถอยมาหน่อย โคราชไม่ใช่สงสัยโคราชไม่ใช่ พี่น้องตำรวจ พี่น้องตำรวจ เรารอตั้งนานแล้ว เมื่อไรท่านจะออกมาแหลงกับเรา ผมแหลงอยู่นี่ผมเหนื่อยแล้ว สำเนียงผมอาจจะไม่ได้แต่ผมก็พยายามฝืน ฝืนเพื่อให้คุยกับท่านรู้เรื่อง กับภาษาใต้ผมรู้ไม่กี่คำแต่ผมเห็นเพื่อนผมเวลาขับรถเขาก็พูดภาษาใต้ว่าเพื่อรอตั้งแต่ ภาษาเหนือไม่ใช่
เอ่อคุณพี่ตำรวจคะให้ทุกคนพร้อมพร้อมกันว่าคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คุยภาษาไทยมันไม่รู้เรื่องหรือเราต้องคุยภาษาเยอรมันกับตำรวจ รบกวน รบกวนคุณพี่ตำรวจนะคะอย่าทำนิสัยอย่าทำตัวเหมือนกับคำว่านะคะ อย่าทำตัวเหมือนกับคำว่านะคะ นะคะก็คืออะไรคะทุกคนผิดผิดใช้ภาษาไทยผิดคุยไม่รู้เรื่องสงสัยประชาชนตรงนี้คงต้องไปเรียนภาษาเยอรมันมาคุยด้วยเพราะคุยภาษาไทยแล้วมันคุยไม่รู้เรื่อง
ภาษาคนอาจจะไม่รู้เรื่องเห็นทีต้องอัญเชิญภาษาเทพ กระตับปะสมเมโซโรโอโก เมตตราอาตาตาซิมิมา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 เชโร ทำเมียนตะพูดทำเมียนตะปรา เดี๋ยวก็หาว่ากูคุกคามตำรวจอีกแหละ นะฮะ ไอ้ที่อยู่ในแมสอ่ะ เห็นหัวใสๆนิดนึงอ่ะ ฟังไปก็ขำไปละสิ ว่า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 แอบเห็นด้วยกับดาวได้หรือ พี่น้องตำรวจ พี่น้องตำรวจชั้นผู้น้อยครับ ก่อนที่ท่านจะปกป้องนายของท่าน ผมถามนิดนึง เบี้ยเลี้ยงโควิดได้หรือยัง โอนเข้าบัญชีหมื่นหนึ่งทอนคืนแปดพันโอ้แม่เจ้า เออ ผมหมดอะไรที่จะพูดกับเขาแล้วนะ หันมาคุยกับพี่น้องคุย คุยกับพี่น้องเราดีกว่า พี่น้องข้างบนเอ๋ย มองเข้าไปเห็นอะไรข้างในผมมองไม่เห็น อะไรนะปล่อยเพื่อนเรา แก๊งแครอทอย่าเรียกผมไม่อยากให้แก๊งแครอทของผมแปดเปื้อน ผมเสียดายผ้าเหลืองอ่ะ ทำยังไงดีกับเขาอ่ะ ผมคุยดีแล้วนะผมคิดว่าผมคุยดีแล้วนะ เพนกวินอาจจะกระโชกโคกข้างหน่อยผมคุยแบบแบบนี้เปลี่ยนกันคุยไหมเขาก็ยังไม่ยอมคุยสงสัยเขาสติปัญญาไม่พอที่จะคุย อะไรนะ ประชาชนมิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง สำนักงานตำรวจจะหมองมัวไปถึงเมื่อไหร่ พี่น้องตำรวจเมื่อไหร่จะยืนอยู่ข้างประชาชน ยืนอยู่ข้างประชาชนไม่ใช่ข้างแบบมาล็อกข้างๆแล้วหามไปนะ ยืนอยู่ข้างแบบก้าวไปด้วยกัน อ่ะเพนกวินครับเพนกวินขึ้นเก้าอี้เลย จะได้ไม่ต้องหลบเพนกวินเอาเอากระเป๋าออกจากนี้แล้วขึ้นเก้าอี้มาพูด เพนกวินมีเรื่องจะชี้แจงนะ
พ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับผม วันนี้ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญ เมื่อสักครู่นี้ ทางตำรวจ ส่งคนมาเจรจา ว่าให้ ว่าจะขอคุยที่รั้วกับแกนนำ เราถือว่า ทุกคนคือแกนนำ อยู่ที่นี่ด้วยเจตจำนงของทุกคน ทางตำรวจ ขอเจรจาเพิ่มเติม แต่ตอนนี้ พวกผมได้คุยกันแล้ว เราจะถือว่า เราจะยึดนโยบาย ไม่เจรจากับผู้ก่อการร้ายเราไม่เจรจากับโจรในเครื่องแบบกากี จะไม่มีการเจรจาใดๆอีกแล้ว ในเมื่อคุณไม่มา ผมเห็นว่า ผมเห็นว่านี่คือกลอุบายยั่วยุพวกเรา กลอุบายยั่วยุพวกเรา ให้ให้ทำลายทรัพย์สินและบุกเข้าไปเพื่อปราบทีหลัง เราไม่ใช่กปปสถูกต้องครับผมใครเห็นด้วยว่าเราไม่ควรทำสันดานอย่างกปปส ตกโตโหกันมา เราไม่ใช่กปปส เรามีอารยะเราไม่เราไม่บุกรุกเข้าไป นะครับผม ไม่มีความจำเป็น เพราะอะไร ผมเชื่อว่าโดยใจจริงแล้วตำรวจก็คงจะอยากให้เรื่องมันจบๆแต่ที่ออกมาไม่ได้ที่ออกมาชี้แจงไม่ได้ เพราะไอ้นั่นไอ้ไหนไม่รู้สั่งตอนนี้เลือกไม่ถูกเลยตอนแรกจะพูดว่าประยุทธ์แต่ตอนนี้อีกคนเขาก็กลับมาจากเยอรมันแล้ว ดังที่ผมเคยกล่าวไว้ เวลาเรารำคาญหมา เรารำคาญหมาข้างบ้านมันเห่าสุนัขข้างบ้านเห่าพี่น้องที่เคารพครับพี่น้องจะไปทะเลาะกับสุนัขบอกสุนัขให้เลิกเห่าหรือจะไปบอกเจ้าของว่าดูมาดูสุนัขคุณหน่อย จะคุยกับหมาหรือนาย หมาหรือนาย หมาหรือนาย วันพรุ่งดังนั้นการที่เราจะชุมนุมและบุกเข้าไปตรงนี้เปล่าประโยชน์เพราะตอนนี้ดังที่ทราบตำรวจก็ต้องรับคำสั่งจากเจ้าของของเขา ดังนั้นวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เรามีงานใหญ่ วันพรุ่งนี้เราจะไม่ทะเลาะกับสุนัขแต่เราจะทะเลาะกับเจ้าของเขาโดยตรง พี่น้องที่เคารพ ทั้งหมดนี้ผมตัดสินใจ โดยอาศัยเจตนาของพี่น้องทั้งยี่สิบกว่าคนที่ถูกจับตัวไป พี่น้องทั้งยี่สิบกว่าคนส่วนมากมาจากภาคอีสานโดยเฉพาะพี่ไผ่ดาวดิน เขาเดินทางมาไกล เดินทางมาเพื่อทำงานใหญ่เพื่อทำภารกิจใหญ่คือภารกิจขับไล่เผด็จการ เผด็จการที่เหนือไปกว่าตำรวจเผด็จการที่เหนือชั้นเหนือชั้นเหนือไป ดังนั้นถ้าเรายังมัวอยู่ที่นี่ตากแดดตากฝนไม่มีแดดและมีแต่ฝนของภัย ตากผมไม่อยากให้พี่น้องต้องมัวตากฝนอยู่ที่แห่งนี้เพราะไม่เช่นนั้นวันพรุ่งนี้พี่น้องอาจจะไม่มีแรงไปทำการใหญ่ด้วยกัน เพื่อสื่อสารเจตนาเพื่อสื่อสารเจตนา แม้วันนี้เขาจะยังไม่ปล่อยเพื่อนเราแต่ถ้าเราไม่ทิ้งเจตนาของเพื่อนเราเพื่อนเราก็เหมือนยังอยู่ด้วยกับเราที่นี่ใช่ไหมครับพี่น้อง ดังนั้นดังนั้น ผมขอ ผมขอซาวเสียงวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมงใครจะไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สงสารเนื้อ ใครจะไปไล่เผด็จการที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ใครไม่เรียนหยุดเรียนใครมีงานลางานมาครั้งนี้เราจะสู้เพื่อขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป เราจะสู้เพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และเราจะสู้เพื่อการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ผมทราบเป็นอย่างดีว่าเราเจ็บแค้นขนาดไหนที่คืนนี้เพื่อนของเราไม่สามารถมายืนอยู่เคียงคู่เราได้ในที่นี้ในวันนี้ ขอให้พี่น้อง จดจำรสชาติของความเจ็บแค้น ที่เผด็จการได้มอบให้เราที่เผด็จการได้วางไว้ในจิตใจของเรา แล้วแปรเปลี่ยนมันให้เป็นพลังเป็นพลังของประชาชนที่จะย้อนทิ่มแทงตัวเผด็จการเอง สิบสี่ตุลาหนึ่งหกเริ่มต้นจากการจับกุมนักศึกษาที่เรียกร้องการที่เรียกร้องรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็ให้รู้กันไป สิบสี่ตุลาหกสาม ก็เริ่มต้นจากการจับกุมนักศึกษาที่เรียกร้องประชาธิปไตยเช่นกัน ดังนั้นดังนั้น เพื่อถนอมแรงและสุขภาพของพี่น้องให้เราได้สู้เรายังต้องสู้กันใช้แรงกันเยอะในวันพรุ่งนี้ ผมขอประกาศพักการชุมนุมวันนี้ไม่ต้องเสียเวลาตีกับหมาแล้ววันพรุ่งนี้ไปตีกับเจ้าของหมาด้วยกัน เอาให้มันชนะ เอาให้มันจบเพื่อนเราจะได้ออกมา วันพรุ่งนี้ย้ำอีกครั้งเวลาบ่ายสองโมงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนิน เราจะได้หนึ่งเราจะยึดอนุสาวรีย์คืนมาให้เป็นของประชาชน และไม่ใช่แค่อนุสาวรีย์แม้แต่ทำเนียบรัฐบาลตอนนี้เป็นทำเนียบเผด็จการเราก็จะยึดมาเป็นทำเนียบประชาชนเช่นกัน เราจะเคลื่อนขบวนเข้าไปในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์หากผู้ใดต้องการอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าปวงชนจะสามารถขับไล่เผด็จการออกไปได้โปรดมาพบกันอีกครั้งพรุ่งนี้บ่ายสองที่ถนนราชดำเนินอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วพบกันศักดินาจงพินาศ ศักดินาจงพินาศ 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 รอบสุดท้ายแล้วเป็นรอบที่สิบขอเสียงดังที่สุดศักดินาจงพินาศ แล้วพบกันเมื่อใจต้องการพรุ่งนี้ขอบคุณครับ
เอาไหม นะครับก็พ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านนะครับด้วยสวัสดิภาพนะครับดูแลกัน
ยังยังพูดไม่ค่อยได้ครับ
พี่น้องจากนนทบุรีนะครับพรุ่งนี้ที่จะมาเรือกับพวกเราเนื่องจากเรือถูกปิดน่านน้ำ ทางเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีได้จัดรถแท็กซี่ไว้จำนวนหนึ่งร้อยคันที่ท่าน้ำนนท์พรุ่งนี้เจอกันสิบเอ็ดโมงครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพพรุ่งนี้เรามีนัดกันบ่ายสองโมงที่ถนน อาจารย์ราชดำเนิน โอเคเจอกันครับ ตำรวจทั้งหลายขอลาไปก่อนพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาเยอะกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมแน่นอน